สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Dead Rail EP 2 วู้
ไปขับรถไอ้แก่
ตอนนี้นะไม่ ขอไม่เอาด้วยเสียงปืนแล้วนะ ตอนนี้ปืนหมดแล้วนะคะ <laughs> ไปกันต่อ
ขับรถไอ้แก่
มึงก็แก่ แก่กว่ากูอีก โอเค เนี่ย มันแก่กว่าเพราะว่าผมงอกเนี่ยสีเนื้อนะคะ เนี่ย
อะไรป๊อปกูว่าเขาแปลกมากเลยผมพอตอนไม่โดนแดดเป็นสีดำแต่ว่าพอตอนโดนแดดเป็นสีน้ำตาลป๊อปปี้ไม่ต้องแวะนะปืนผมไม่ต้องแวะนะปืนไม่พร้อม
เออ โอเค ไม่พอเหมือนกัน <laughs> เรา
เสียดายเนาะอยากแบบ
โอ้โห เราจะไปถึง 10,000นะคะ
อุ๊ย ซัม
อันนี้ตอนนี้จะเป็นตอนจบนะคะ เราจะเล่นไปเรื่อยๆ จนกว่าจะถึง 12,000ละกัน ฮัลโหล
ฮัลโหล
ยังอยู่ปะเนี่ย
ยังอยู่แต่แค่ขี้เกียจพูดเฉยๆ
อ๋อ
ข้างหน้ามีบ้านจอดข้างล่างก่อนค่อยเข้า
ใช่บ้านที่ไหน
เข้าก่อนก็ได้นะกูว่า
ก็เข้าไปเลยสิ เออ เนี่ยมันมืดกลางคืนกลางค่ำแล้วเนี่ย
ร้านขายของอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง นู่นไง นู่นไง โอ๊ยติด
ไปเจอเอา
ติด
พี่เดี๋ยวเอาโดรนไปขายก่อนเลยก็ได้นะคะ
มาสิ
ได้ของมาอยู่สี่อย่างกูอยากจะบ้า
โอ้โหย
ไปไปไป
อะไรล่ะไดมอนด์ ไปไปไป
บับ
ฉันจะเอาปืนไปขาย
บับ บับ
เอาเถอะ
บ้า
เอาเล็บเอานี้ไปขาย เขาจะใช้ปืนอันนี้
ได้5 บาทจ้ะ
มันขายได้ มึง
5 บาท
อ้าว 0 บาท เพราะมันไม่มีลูกกระสุน มันก็เลย0 บาทอ่ะ เออ มึงกูขายไปกูไร้ประโยชน์มากเลย
พี่มาเก็บศพซอมบี้นะ
เอามาสิ วันนี้พระจันทร์ปกติแต่รู้สึกว่าเมฆจะเยอะมากเลย
ไหนไปซื้อปืน
เพราะว่าวันนี้ อาจจะฟ้าผ่าเชื่อสิ
ไม่นะ
เหรอ มั่นใจขนาดนั้นเลยเหรอ
นี่นะ ค่ะ
ตอนนี้นะ เราจะเก็บศพซอมบี้กันระนาวเลยนะคะ จังหวะนี้ start time lapse
ป๊อปปี้เขาได้ปืนมาแล้วแต่ว่าเขาเหลือเงินอยู่10 บาทนะเดี๋ยวเขาจะไปบูบ้านข้างนอกเพื่อที่จะเอาเงินมาซื้อลูกกระสุน
ไดมอนด์
start time lapse คือคูณ 2 นะ
ทำอะไรอย่างนี้
โดนยุงกัดไอ้เหี้ยเลือดฉ่ำ
ไปเอากระจกมาดูเลย
โอ้ยืดทำ
เนี่ย เปื้อนปากเต็มเลย
โอ้โหดูนะ
น้องทำอะไร ไปเอากระจกมาดู
เอ้ยแล้ว
ป๊อปปี้คืออะไร
ไหนกระจกอยู่ไหน
ถามก่อนมีซอมบี้แค่3ตัวเหรอ
ดูดิเนี่ยดูหน้าตัวเองดิ
ป๊อปปี้ก็ปีเนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงเขาเนี่ย
หรอ
ดูเลอะไหม หน้าปากอะ
โอ้มีคนอยู่ในคุกด้วย
ปากเลอะไหม
ทำไมไดมอนด์มันเป็นไร
ปากเลอะไหมดู
มันเลอะอะไร
ดูสิหันไปพี่ป๊อปดูสิ
ไหนอะ
หันไปพี่ป๊อปดู
โอ้โห อะไรเนี่ย
ดูดิมันเลอะไหมเนี่ยฮะ
มันเอาดินสอมาเขียนปากเหรอ
ปากกาสิดินสอที่ไหนล่ะ
มันเอาปากกามาเขียนปาก เออเลิศ
เอาเถอะเอา
เปียกก็หมดแล้วเนี่ย
เลิศเนาะ โอเคหยุดทับแลบก่อน ตอนนี้นะฮะ
ป๊อปปี้อันนี้ มีปืนใหญ่แล้วก็ปืนมึงเอาปืนเลย
เออ ตอนนี้นะคะ
เอาปืนเอา
แป๊บหนึ่ง
เปื้อนไหม
ตอนนี้เราได้มา6อันแล้วก็จะใส่ไปเลย6อันรัวๆ
เปื้อนนะสิก็หนูทำเปื้อนทำไม
โอเคเดี๋ยว
อย่าลืมมาเอาปืน
อยู่ข้างหลังเหรอ
ใช่
โอเคโอเคเดี๋ยวเดินไปหา นะจ๊ะหนูน้อย
ปืน
วันนี้เนี่ยเราก็อาจจะเดินทางได้ไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะเพราะเรา ไม่มีทีมเวิร์กอีกคนหนึ่ง <laughs> คือแบบ นอยอยู่นะไอเพชรแบบ ไปก่อนเลยอะ ทิ้งดิ่งไปเลย น็อตสนใจ
มันก็ไม่
อุ๊ยปืนไรเฟิล ว้าว มีลูกกระสุนไรเฟิลฮะ
นี่ป๊อปปี้เดี๋ ยวขอไปของก่อน
โอเค ตอนนี้เราก็เก็บลูกกระสุนและก็ปืนมาได้พอสมควรแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะไปเก็บศพ ซอมบี้ต่างๆที่ยังคงเหลืออยู่ใน เมืองแห่งนี้อยู่นะคะ อันนี้เมืองอะไรเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เม็กซิโกอีก70กิโล เยี่ยมเลย อะไร โอเค วันนี้เราจะเอาศพซอมบี้ไปใส่ เราไม่มีถ่าน
ป๊อปปี้เสร็จยังจะได้ไปแล้ว
โอ๊ย โทษโทษโทษเดมอน มีในนั้นมีของอะไรให้ซื้อไหม
ไม่มีแล้วมาเร็ว
โอเค เดี๋ยวเราจะออกเดินทางกันเลย เพราะว่าไม่ค่อยมีของอะไรให้ซื้อแล้ว
เดี๋ยวข้างหน้าแวะหมู่บ้านนะ
โอเค มีหมู่บ้านใช่ไหมข้างหน้า
มีอยู่แล้วแหละ
มันก็ต้องมีอยู่แล้ว โอ้ย หาเอาแต่หัววันเลย
ไม่หัวบันแล้วนะมึงเย็นแล้วนะ
เออ
โอ้มันหมดแล้วลูกโบบี
ท้ายวัน
โบบีแล้ว ไม่มีแล้ว
ใช่
มันโบบี
โอเค ดูโอ้โหทุกคนดูไฟดิไฟมาแบบพึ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 บและถ้าเกิดว่าเอาไฟมาไว้ตรงเนี้ยนะ
ยา
มันจะแบบว่า
จอดไอ้สัตว์จอด
ไดมอนด์เดี๋ยว
เอาโจร
วิ่งไอ้สัตว์
มอน
วิ่งโอ๊ยเจ็บไอ้เหี้ย
จอดหรือว่าอะไร
จอดหาพ่อเหรอ
เอากูได้ยินว่าจอด
เหม็นไหม
กูไปแล้วกูเร่งแล้วเนี่ยอันเนี้ย ข้างหน้ามี
จอดจอด จอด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 
โอเค จอด ลงไปเลย สวัสดี
ไม่ต้องใช้ปืนนะใช้ควาว
มันไม่ต้องใช้อยู่แล้วล่ะ วู้ฮู้พวกเราวิ่งมาเร็ว โอ้ยอย่าตอนนี้เลือดถ้าเลือดเราแดงนั้นมันอาจจะไม่เป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราเราต้องช่วยคุณอ้อยในการตี
ที่ตรงนี้ด้วยฉันต้อง
โอ้ย ฮัลโหล
จบ
ตีแค่นี้ก็จบ มีถ่านเธอเก็บถ่านเข้าไปเลย
อีกตัว
ไม่กูจะเก็บถ่านตอนนี้เลยก็ได้ถ้ามึงไม่เก็บ มึงมีกระดาษอยู่ในเนี้ยเอาปะ
ไม่เอา
โอเคก็ไม่ต้องเอา
ส้นตีนเธอออกไปค่ะ
เก็บตัวซอมบี้
ส้นตีนเธอเอาออกไป
มึงเก็บ เก็บเองก็ได้ ไหนๆก็ไหนๆละ
หมาป่าใจเกเร
เอาไปใส่ให้หมดเลยเชื้อเพ
โอ้ยกูก็เดิน
ลิง
อืม
โอ้มีอยู่ 9 อัน
ข้างหน้ามี
ไปดูให้
ข้างหน้ามี
โอเคเดี๋ยวค่ะ
โอ้ย
เดี๋ยวเขาขับรถไปรับ
ไอ้
อะไร อะไรเป็นอะไร
ใจเกเรวิ่งมา
ฮะ อะไร ใจเกเรอะไร
เกเรวิ่งมาเอาไป
เอาเลยใช่ไหมชนเลยไหม
โอ้ยไดมอนด์
ทำอะไรดิ
ชนยังไงล่ะมันมาทางเนี้ย
ใช่
วางไว้ก่อน
แม่กูเข้าไป
<laughs> เอาเข้ามาเร็วๆเข้ามา จอดแล้วจอด เร็วๆสิอีดอก
เดี๋ยวกูหยุดมึงหยุดก่อนมึงหยุดจะแวะบ้านนี้จะแวะบ้านนี้
เอาแล้วหมาป่าไม่ห่วงหมาป่าก่อนเลย
ไดมอนด์ออกไป ไปที่อื่นไปดูพี่ป๊อกเล่นมันไป
กูก็นึกว่ามึงไปเก็บแล้ว แม่จะทำอะไร
ขายของ
โอ้ยมา ตกใจ มึง13,000แล้ว อีกสักพักเราจะหยุดคลิปนะคะ มึงใช้อะไรทำอ่ะ
เลิศ
มึงใช้อะไรยิง มึงใช้ปืนไรเฟิลยิง เยี่ยมเลยอุ้ยหมา หมา หมาธรรมดา
กลัวทำไมมึงหมาธรรมดา
อุ้ยยิงทีเดียวตายประเด็น ปึ้ง ว้าย ว้าย
ชิบหายแล้วชิบหาย
เอ้ากลางคืน พระจันทร์สีเลือดด้วยท่านผู้ชม ตอนนี้เราอาจจะไม่ปลอดภัย เพราะว่าเราติดตัวนี้
มึงแล้วว้าวว้าว
ฮะ
แบบ
เร็วๆ โอเคเขาไปใส่เชื้อเพลิงหมดแล้วตอนเนี้ย โอเคทุกคน
โอเคไปเลย
เราจะบอกลาด้วยการขับรถนะคะสำหรับตอนนี้เนี่ยก็
ไปเลย
เราจะ เล่นไปเรื่อยๆนะคะ โอ้ย อ่ะเปิด หลังจากนั้นนะคะ มันก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะคะ ถ้าเราขับรถไปเรื่อยๆ มันก็คงจะเจอแต่หมู่บ้านอะไรพวกนี้นะคะ งั้นเราบอกลากันเลยดีกว่า ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ย อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe ให้ป๊อปปี้แล้วก็คุณอ้อยอ๋อยและห้อยทองเกต
จ้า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 
<laughs> สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย